สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเรียนนะครับในนะครับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ทำขึ้นนะครับก็เพื่อที่จะเป็นคลิปที่สอนแทนตัวเองนะครับ เนื่องจากกับผมไปราชการนะครับอ่ะลูกนักเรียนนะครับสี่ทับสองและก็สี่ทับหนึ่งนะครับที่เรียนในวันจันทร์ที่นะครับหนึ่งกันยายนนะครับ ก็ศึกษาตาม อี พี นี้นะครับได้นะครับวันนี้จะมาสอนในเรื่องของการหาค่าความจริงของประพจน์นะครับ ก็เนื่องจากเรานะครับได้มีการสอนไปแล้วนะครับในห้องเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมประพจน์นะครับ หรือความหมายของประพจน์นะครับ การที่จะเป็นประพจน์นะครับเป็นยังไงนะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับในห้องเรียน วันนี้นะครับคุณครูก็นำเรื่องของการนะครับหาค่าความจริงของประพจน์นะครับ มาสอนนะครับในวันจันทร์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่ะก็ให้นักเรียนนะครับศึกษาตาม อี พี นี้ได้นะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับเรื่องนี้นะครับการหาค่าความจริงของประพจน์นะครับ ผมก็จะพานักเรียนนะครับ ทบทวนการเชื่อมประพจน์นะก็ทำไมถึงทบทวนนะครับ ก็การทบทวนนะครับเป็นการที่เรานะครับย้อนกลับไปความคิดเดิม เพื่อที่จะเอาความคิดเดิมมาปรับใช้ในความคิดใหม่หรือเรื่องใหม่ๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จำเป็นต้องทบทวนนั่นเองนะครับอ่ะการเชื่อมประพจน์นะครับจะมีอยู่สี่อย่าง ห้าอย่างนะครับ แต่ผมไม่ขอหยิบยกนิเสธมานะครับ เพราะนิเสธคือตรงข้ามคือไม่นะครับอ่าถ้าไม่ถ้าตรงข้ามก็คือใช่ ถ้าใช่ตรงข้ามก็คือไม่นะครับ วันนี้ผมจะหยิบมาเฉพาะการเชื่อมประพจน์อ่าของและครับ นี่ครับ นี่คือและครับ นี่คือหรือครับ นี่คือถ้าจุดจุดจุดแล้วจุดจุดจุดครับ นี่ครับ แล้วก็นี่คือก็ต่อเมื่อครับนะในห้องเรียนผมก็สอนไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่านะครับลูกๆนักเรียนนะครับ จะจำได้ไหม แต่ผมไม่ได้ซีเรียสนะ การเป็นนักเรียนนะครับ มันคือการเรียนรู้ ฉะนั้นเราก็ต้องมีหน้าที่ทบทวนนะครับ เรามาทบทวนนะครับ การเชื่อมและนะครับ พี คิว คือประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะผมสอนไปแล้วว่าการที่เขาจะเป็นประพจน์นะครับ เขาเป็นประพจน์แล้วเขาต้องกำหนดให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ แทนการเป็นประพจน์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น P กับ Q ก็เป็นประพจน์อยู่แล้วนะครับ มาเชื่อมด้วยและครับ กรณีที่หนึ่งนะครับ จริงและจริงนะครับ จริงและจริงครับ ได้จริงครับนักเรียน นี่ครับอ่าต่อไปครับจริงและเท็จครับได้เท็จครับ จริงและเท็จได้เท็จครับ หน้าตาอย่างนี้นะ ตัวเชื่อมและครับ นี่ครับ เหมือนตัว V คว่ำลงนะครับ คือตัวเชื่อมและครับนักเรียน โอเคนะครับอ่านักเรียนบางคนอ๋อและไม่รู้ว่าครูจะมาพูดทำไมอีกนะครับ เพราะเขาจำนะครับคอนเซปต์ที่ผมสอนไปได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เท็จและจริงได้เท็จครับ เท็จและเท็จได้เท็จครับอ่าผมจะสอนอย่างนี้นะ การจำนะครับ ผมจะบอกไว้เลยว่า ให้เราจำเฉพาะเอกลักษณ์ของเขา นั่นก็คือการเชื่อมด้วยและมันต้องเป็นจริงทั้งหน้าและหลัง เพราะฉะนั้นถึงจะได้จริงครับ โอเคนะครับ นอกนั้นตอบเท็จให้หมดครับ นี่ครับ เท็จเท็จเท็จต้องจริงและจริงเท่านั้นครับ นักเรียนครับ โอเคนะ คอนเซปต์ผมให้ไปแล้วนะครับ การเชื่อมด้วยและต้องเป็นจริงทั้งหน้าและหลังใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ทบทวนก็คือประพจน์ P และ Q นะครับ เชื่อมด้วยหรือครับ จริงหรือเท็จ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขออภัยครับ จริงหรือจริงได้จริงครับ นี่ครับ การเชื่อมก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ จริงหรือเท็จได้จริงครับ เท็จหรือจริงได้จริงครับ เท็จหรือเท็จได้เท็จครับ เห็นไหมครับ เอกลักษณ์อยู่ตรงไหนครับ เอกลักษณ์อยู่ตรงนี้ครับ ต้องเป็นเท็จทั้งคู่ใช่ไหมครับ ถึงจะได้เท็จนอกนั้นเป็นจริงหมดใช่ไหมครับ การเชื่อมด้วยหรือครับอ่าต้องหน้าเป็นเท็จหลังเป็นเท็จมันถึงจะเป็นเท็จใช่ไหมครับ การเชื่อมด้วยหรือครับนี่ครับจำคอนเซปต์ไว้ให้ดีครับ โอเค ไปต่อนะครับ เป็นการทบทวนเฉยๆนะ ต่อไปเป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้วครับ P และ Q ก็เป็นประพจน์เหมือนกันนะครับ เชื่อมด้วย P เออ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 ขอไป <laughs> ถ้า P แล้ว Q ครับอ่าถ้า P แล้ว Q จะมีกรณีเดียวเหมือนกัน ก็คือกรณีหน้าจริงหลังเท็จจะได้เท็จกรณีเดียว นอกนั้นตอบจริงใช่ไหมครับอ่ะเราก็มาดูนะครับ จริงอ่าถ้าจริงแล้วจริงครับได้จริงครับ การเขียนก็เขียนอย่างนี้นะครับ ถ้าเท็จแล้วจริงได้จริงครับ ถ้าเท็จแล้วเท็จได้จริงครับ ได้เท็จกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลัง หลังอะไรครับ หลังเท็จนะครับจำไว้เลยนะครับ การเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะครับ ถ้าหน้าเป็นจริงหลังเป็นเท็จตอบเท็จกรณีเดียวนะครับ โอเค ซิกาเลตโอเคไม่ใหญ่สอน <laughs> นะครับ ต่อไปเป็นนะครับ การเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อครับนักเรียนครับ อ่าก็ต่อเมื่อนี่ก็จำไม่ยากนะครับ ผมจะให้จำอย่างนี้นะ มันต้องเป็นจริงทั้งคู่ มันไม่ใช่ มันต้องเหมือนกันทั้งคู่ มันถึงจะเป็นจริงครับ จริงก็ต่อเมื่อจริงได้จริงครับ เท็จก็ต่อเมื่อเท็จได้จริงครับ นอกนั้นถ้าสลับกันตอบเท็จเท็จครับ นี่ครับ วิธีการจำผมให้จำแค่นี้แหละ ถ้าใครจำคอนเซปต์ได้นะครับ ผมบอกคุณเลยนะไม่มีอะไรยากนะครับ โอเคนะอ่ะถ้าเราทบทวนเราจำได้แล้วนะครับ อย่างแม่นยำนะครับ ทั้งสี่กรณีนี้นะครับลูกนักเรียนนะครับมานะครับ เราก็จะมาเข้าในการหาค่าความจริงของประพจน์ได้อย่างง่ายดายครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งครับ ให้ P และ Q มีค่าความจริง และ R มีค่าความจริงเป็นเท็จอ่ะผมขออ่านใหม่ครับ ให้ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงครับอ่าและ R มีค่าความจริงเป็นเท็จครับ แสดงว่าประพจน์ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงครับ P เป็นจริง Q เป็นจริงนะครับ R เป็นเท็จครับ โอเคไหมครับ ถ้าเราอ่านเราก็จะรู้ว่าเขาให้ประพจน์ P กับ Q กับ R มาเนี่ย เขาให้ P Q เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงใช่ไหมครับ นี่ครับ เขาให้ R มีค่าความจริงเป็นเท็จนะครับ เพราะฉะนั้นเขาถามหาอะไรครับ นักเรียนครับ เขาถามหาจงหาค่าความจริงของ P และ Q และ R ครับอ่าโจทย์ถาม P และ Q และ R ครับ นี่ครับ ไม่ยากเลยแค่เรานำค่าความจริงที่เราได้มาแทนในสิ่งที่โจทย์ถามครับ โอเค P เป็นจริงและจริงได้อะไรครับ จริงและจริงได้จริงใช่ไหมครับ ทีนี้ R ของเราเป็นเท็จครับ เราแทนเข้าไปเลยครับ เท็จครับ นักเรียน เท็จครับ มันเชื่อมด้วยนะครับ เชื่อมด้วยอะไรครับ ตัวเชื่อมและนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอาจริงและเท็จมาเชื่อมกันครับ ได้อะไรครับ จริงและเท็จนะครับ มันเชื่อมด้วยตัวเชื่อมและครับ และมีกรณีเดียวครับอ่ามานี่ และมีกรณีเดียว คือหน้าต้องจริงหลังต้องจริงถึงจะได้จริงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้เชื่อมด้วยจริงและเท็จครับ ได้อะไรครับนักเรียน ได้เท็จครับ ตอบนะครับข้อนี้ยากไหมครับ ยากไหมครับลูกนักเรียน ไม่ยากใช่ไหม ถ้าใครยากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ ตอบนะครับนะมันไม่ได้ยากเลย ถ้ายากกว่านี้ก็ไปดำนาครับ ถ้าใครอยากยากกว่านี้นะ เชิญคุณไปดำนาครับ อ่า เดี๋ยวผมตอบนะครับ อ่า P และ Q และ R นะครับ มีค่าความจริง เป็น เป็นอะไรครับ เป็นเท็จนะครับ หรือนะครับ เป็น false ครับ นี่ครับ ใครจะแทนด้วยตัว F ก็ได้นะครับ แทนด้วยคำว่าเป็นเท็จก็ได้ครับ มันก็คือความหมายเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยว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 บางคนนักเรียนบอกว่า เอ๊ะครูสอนใน YouTube แล้วเราก็แค่ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมให้จดลงในสมุดทุกคนนะครับ ถ้าคณิตศาสตร์ถ้าไม่จดไม่ทำนะครับ มันจะไม่เกิดกระบวนการนะครับ บางคนหัวดีนะครับ หัวดีมากๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้จดไม่ได้ทบทวน จะทำให้คุณไม่เข้าใจเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นนะหลังจากที่ผมมาจากราชการนะครับ ผมจะตรวจสมุดทุกคนนะครับ อย่าลืมจดนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวฝากการบ้านดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาการบ้านดีกว่านะครับ การบ้านนะครับหนึ่งข้อนะครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ยครูนะครับครูจะทำทำไมครูไม่ได้สอนนะครับ ไม่ได้นะครับ มาผมให้การบ้านหนึ่งข้อนะครับ นักเรียนนะครับทำในคาบนะทำในชั่วโมงก็ได้นะครับอ่านี่ครับนี่ผมจะมาตรวจนะครับโอเคนะหลังจาก อี พี นี้จะมี อี พี ต่อไปนะครับลูกๆนักเรียนนะครับผมจะให้การบ้านไว้นะครับก็นะฝากคุณครูนะครับที่เข้าสอนแทนนะครับก็ขอบพระคุณมากๆที่ท่านเข้าสอนแทนนะครับก็ใช้คลิปนี้ในการสอนได้เลยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมทำการบ้านนะครับนี่ครับข้อนี้ครับถ้าไม่ได้ก็ทักถามครูก็ได้นะโอเคนะอ่าทักถามคุณครูก็ได้นะครับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับนักเรียนนะครับอย่าลืมนะถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ อี พี นี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับรอชม อี พี หน้าก็แล้วกันนะว่าจะเป็นเรื่องอะไรถัดไปนะครับโอเคครับก็ขอบพระคุณมากๆนะครับท่านอาจารย์ที่เข้าสอนแทนนะครับจบไว้แล้วเท่านี้นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับนักเรียนนะครับสวัสดีครับตั้งใจเรียนนะครับสวัสดีครับ